เดินซาวนากัน ไปซาวนากันเลย ไปกันดีกว่าปะโอเค สวัสดีจ้า เบิ่งอัน เบิ่งเป็ด มาท่าเรือคลองเตยคือเก่า มาเบิ่งเป็ด เบิ่งเป็ด เป็ดหลายหลาย เป็ดมันรู้จักหนาวจักร้อนนี่ <laughs> เบิ่งเป็ดน่ะ เป็ดหลายหลาย เป็ดมันหนาวเนาะ แต่เฮาบ่คือหนาว <laughs> เป็นอะไรเด้ อยู่บ้านสาวผู้ไทยคือเย็นแท้ เย็นอีหลีมาท่าเรือ มาจอบเบิ่งเฮือนเรืออันนี้เสื้อถุงมือเด้อ เสื้อถุงมือทรงกะสองตูได้จ้ะ หนึ่งข้างในตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่ง เสื้อกะสามตูได้จ้ะอยู่นี่นะ ถุงมือหนา ถุงมือหนังอันนึง เกิบ เบิ่งเกิบกับเกิบหนัง เกิบหนังพุ่นได้จ้ะหนาว <laughs> ก็ยังเอาไม่อยู่ขึ้นเบิ่งอะจักหนาวไม่หนาว How many now how many how many degree now how many zero อ๋อ ตอนนี้คือสององศา ติดลบสอง โอเคอยู่ มีว่าหนาวกระดอสำหรับอยู่นี้ แต่ถ้าติดลบหลายกว่านี้นี่ เอ้ย หิมะลง ตอนนี้โอเค ตอนนี้มาอยู่อยู่คลอง คลองที่มองจอดเรือนี้ไม่ได้เรือแล้วจ้ะ เขาเอาเรือขึ้นหมดแล้ว มาเบิ่ง พามาเบิ่งบรรยากาศอีกข้างนอกเนาะ เบิ่งบรรยากาศ นี่ มาแต่ละเทื่อกะ ที่มาท่าเรือ เพราะ เพราะว่าที่มาท่าเรือไม่ใช่อะไรนะ มาซาวนาจ้ะ บุกซาวนา พอเดี๋ยวมาซาวนา มื้อนี้วันจันทร์เนาะ เขาทำงาน แต่สาวผู้ไทยกะไม่ได้ทำงานจ้ะ สาวผู้ไทยกับแฟนยังเป็นวันหยุด ฮอลิเดย์อยู่ ไม่ได้ทำงาน พอเดี๋ยวมาซาวนา สาวผู้ไทยก็ยังขี้มูก น้ำมูกไหลอยู่จ้ะ พากันมาซาวนา ซาวนา ให้ร่างกายอบอุ่นเนาะ ให้ร่างกายอบอุ่น ขาดไม่ได้หน้าหนาว ถึงจะหน้าหนาวหน้าร้อน สาวผู้ไทยก็ขาดไม่ได้คือซาวนา ขนาดซาวนาขนาดนี้นะ น้ำมูกก็ยังไหลอยู่ มันหนาวเนาะ มันเย็นจะเยือกเลยเด้ พอจะเต้นไปนำเนาะ เว้ากับพอจะเต้นไปนำนะ พี่น้องกะ สุคูสุคนเด้อ เพื่อกำลังเจอจากใจสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน กำลังใจทุกคู่ทุกคน ทำงานเนาะ ส่งเฮาเอ็ดงาน เฮาเอ็ดงานส่ง เอ ไอ เราทำงานกับ Facebook เราก็ต้องทำแบบนี้กะ กับแบบนี้ละจ้ะ เนาะ เราก็ยื่นตัวตน สมัครตัวตน คือ เนาะ นี่คือตัวตน เราก็เอาตัวตนของเรานี่แหละ พูดไป ไลฟ์ไป วันนี้สาวผู้ไทยไม่ได้ไลฟ์สดหรอกจ้ะ เพราะว่ามันอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยแห้งกะเดาะ เดี๋ยวมันสิสะดุด สาวผู้ไทยถ่ายวิดีโอเอา อัดวิดีโอเอา ง่ายกว่าเนาะ สาวผู้ไทยสิพาเบิ่ง พูดคุยกับสัพเพเหระ ทักทาย ก็หนาวคือเก่าจ้ะ ออกไปทางเลอมาทางเลอกะ แต่มื้อนี้คนเขาก็ทำงานเนาะ มันก็เลยเป็นเงียบๆ ท่าเรือกะ ไม่ค่อยได้คน มีเขาไม่ได้คนเนาะจ้ะ ท่าเรือกะ เสียงดังอยู่บ่ เสียงไม่ดังกับนั้นเด้อ ท่าเรือก็ไม่ค่อยได้คนเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาก็เอ็ดงาน แล้วเขาเย็นนำ ไม่ค่อยออกมาไปเลย มีแต่สาวผู้ไทยกับสามีเลยจ้ะ เลาะอยู่นี่ ไปทางเรือก็มีแต่สองเท้าเลาะอยู่ เห็นแต่สองเท้าเลาะไปเลาะมาอยู่ ขาเลาะอีหลีเด้อจ้ะ สาวผู้ไทย ขาไปอีหลี อยู่บ้านไม่พอ ไม่ ไม่ถึงครึ่งวันน่ะ อยู่บ้านไม่ถึงครึ่งวัน <laughs> มันต้องหาทางออกมาข้างนอกจนได้ สองตายายเนี่ย หาทางออกมาข้างนอกเพราะอะไร มาหาสูดอากาศบริสุทธิ์นะ เฮาหา หากิจกรรมเอ็ด ไม่ให้ เพราะว่าเราอยู่ยุโรป ยุโรปเนาะ เราอยู่ยุ ยุโรปเรามีกิจกรรมทำทุกวันน่ะ มันเป็นอะไรที่ทำให้ร่างกายของเราไม่ ไม่เหี่ยวเฉา แล้วก็กระฉับกระเฉง ถึงแม้เราจะไม่สบายเป็นไข้ เราก็ต้องฟื้นตัวให้เร็วที่สุด เพราะว่าอะไร คนส่วนเยอะนะ แล้วคนส่วนเยอะถ้าไม่ไปไหนไม่ทำอะไรซะเลย มันจะเป็นโรคซึมเศร้า มันจะเป็นความเงียบ ความเหงา เศร้าสร้อย มาเยือนส่วนเยอะเลย คนอยู่ยุโรปนะ เราต้องหาอะไรทำให้เราไม่เงียบไม่เหงา เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยมีที่จะให้ไปเยอะแยะนะแม่ ถ้าเราไปร้านอาหารก็แพง ไปนั่งดื่มเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง มันก็ไม่ใช่ไหม แม่นบ่ล่ะจ๊ะ แต่ก็มีที่จะไปเยอะแยะอยู่ช่วงนี้ แต่ถ้าคนไหนชอบเลาะเหมือนสาวผู้ไทยกับสามีเนาะ ก็เลาะไปเลยอะจ้ะ เมื่อเลิกกะเติมน้ำมันเต็มถังเต็มถังกะไปจะเลาะไปเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ บางทีก็ไปมองสายทางเส้นเดิมมันแหละจ้ะ แต่ก็ไม่เคยเบื่อจักเทื่อ <laughs> ไปสายทางเส้นเดิมสายทางเส้นเก่า แต่ก็ไม่เคยเบื่อเนาะ ก็ไปได้อยู่ ก็ไปกันแบบนี้อะจ้ะ ไปจนชีวิตจะไปไม่ได้นู่นแหละ <laughs> สาวผู้ไทยก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ชอบไปชอบเดินทาง ก็ดีหน่อยที่สามีก็ชอบเดินทางเหมือนกัน ชอบไปชอบดูไอ้นู่นดูตรงนี้ตรงนั้น ทางสายเดิม สายเดิมก็ไป เนี่ยสิเป็นจั่งซี้จ้ะ จะเป็นแบบนี้นี่คือชีวิตสาวผู้ไทยเนาะ รู้สึกว่าคะอยู่บ้านเฮากะ อยู่เมืองไทยก็รู้สึกว่าจะเข้าหน้าหนาวกันเหมือนกันแล้ว รักษาสุขภาพเด้อผู้เลิกกะ เป็นห่วงคือเดียว สาวผู้ไทยก็ขนาดรักษาสุขภาพก็ยังเป็นหวัด ยังเป็นน้ำมูกไหลอยู่ตลอด เพราะว่ามันเย็น มันเย็นแบบเย็น เย็นยะเยือกอะ เย็นเข้ากระดูกดำ เย็นเข้ากระดูกเลยนะ <laughs> มันมีแม่นเย็นแบบธรรมชาติ คือเฮาดังไฟฝิงเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาดังไฟ ดังไฟก่อไฟฝิงอะไรแบบนี้เนาะ แต่อยู่นี่มีค่อย มีค่อยปานเลยล่ะ อยู่นี่ไม่เท่าไหร่ อยู่นี่ไม่เท่าไหร่ เสียงไม่ดัง เสียงดัง เสียงดังอยู่ว่าจ้า เพราะว่ายืนเว้าเนาะ ก็ไกลลำโพงนิดนึง นั่งเว้าก็ได้ <laughs> นี่ล่ะจ้า หนาวมากเย็น ปะกะแลมาละ อันนี้คือสาวไทยมาทักทาย พามาทักทายทางเนาะ เพราะว่าขณะรอให้ซาวน่าร้อน เราต้องบุ๊กซาวน่าประมาณ สามสิบ นาที หรือชั่วโมงนึง ต้องบุ๊กสก่อน บุ๊กแล้วก็เขาก็จะเปิด บุ๊กแล้วก็จ่ายเงิน จ่ายเงินพอเลยแล้วเรียบร้อย เขาก็สิเอาตัวเลขโค้ดมาให้เฮา แล้วเขาก็จะเปิด เปิดให้มันร้อนน่ะนะ มันร้อนเต็มที่เราค่อยเข้าไปซาวน่าเนาะ จะไม่ได้ต้องเสียเวลา ซาวน่าก็แล้วแต่จ้ะ ชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมง เอาที่ตัวเองอยู่ได้ทำได้ มันก็ดีอย่างหนึ่ง ซาวน่าแล้วหรือแล้วก็อาบน้ำ อาบอะไรชำระร่างกายแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านก็ไม่ต้องอาบน้ำอีก กินข้าวกินอะไรก็นอนเลย มันก็ดีอย่างหนึ่งจ้ะ อบอุ่นร่างกายก็จะดีอย่างหนึ่งสำหรับหน้าหนาวคนที่ชอบซาวน่า เว้าอยู่นี่ก็น้ำมุ น้ำมูกก็ไหลคือเดียว <laughs> น้ำมูกก็ไหลคือเก่าจ้ะน้ำมูกก็ไหลคือเก่า ว่าแต่เจออากาศหนาว เออ นั่นไง เออ อยู่ตรง อ่า นั่นไง มีคนเดินอยู่ มีคนเดินพาหมาพาอะไรมาเดิน มันจะเป็นสะพานข้ามไปทะเลเนาะ แล้วก็พาหมาพา หมาพาอะไรมาเดินออกกำลังกายกันอยู่ ส่วนมากก็จะมีแต่คนแก่เนาะ ที่เขาว่างไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ย เขาเกษียณแล้วก็จะมาเดินเล่นเดินพาหมาพาอะไรออกกำลังเกาะกำลังกาย แต่ส่วนเป็นหนุ่มๆเขาก็ทำงานกันนะจ๊ะ หนุ่มๆเขาก็ทำงานกัน ช่วงวันนี้มันเป็นวันจันทร์เนาะ แล้วทีเนี้ยก็โอ้ย เศรษฐศสภาวะช่วงนี้ก็ประชาชนก็ลำบากกันเยอะที่นี่จ้ะ ลำบากเรื่องอะไรเรื่องเงินเขาไม่มีเงิน เงินมันของมันแพงขึ้น เงินมันน้อย เงินไม่มีเงินส่งบ้านส่งค่ารถส่งค่าบ้านส่งงวด ธนาคาร มันเศรษฐกิจมันแย่กันทั่วโลกอะเนาะช่วงนี้น่ะ ลำบากเหมือนกันที่ที่ที่สวีสวีเดนก็เห็นลงข่าวกันเนาะ ลงข่าวโทรทัศน์เมื่อเช้าเนี่ย สาวผู้ไทยเห็นก็โอ้ สมพอเนาะจากข้างนอกก็ไม่ค่อยเห็นคนมาเดินเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นอย่างเงี้ยเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เงินทองเขาก็ไม่ค่อยมีกันประหยัด แห่งอยู่นี่เนาะถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีของกิน ไม่มีการ ทุกอย่างไม่มีฟรีอ่ะที่นี่อ่ะ ถ้าไม่มีเงินซื้อกับข้งกับข้าวก็ไม่มีกิน นี่คือยุโรป มันเป็นอะไรข้อดีก็มีข้อเสียก็เยอะ ข้อดีก็เยอะข้อข้อเสียก็เยอะมันมีหมดทุกที่เนาะ นี่แหละคือยุโรป ทำงาน ก็โอเค คนทำงานก็โอเคถ้าคน ไม่ทำงานถ้าก็ลำบากหน่อยเนาะ สาวผู้ไทยก็ ก็โอเคแน่จักหน่อยเพราะสาวผู้ไทย ภาษาผู้ไทยอ่ะเป็นอะไรที่แบบอยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะสองคนตายายอยู่กันแบบเรียบง่าย สบายๆแบบเศรษฐกิจพอเพียง อยู่กันง่ายๆสบายๆไม่ค่อยจะอะไรมากมายอยู่กันแบบบ้านๆพื้นๆน่ะจ้ะ มันก็เลยอยู่ได้นี่คือสาวผู้ไทยกับสามีเนาะโอเคจ้าถึงเวลาที่สาวผู้ไทยจะไป ซาวนาแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนจ้าบ๊ายบาย